เน้นย้ำกำชับบุคลากร สพฐ.ส่วนกลาง เขตพื้นที่ สถานศึกษา วางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งทุกระดับ ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดให้วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพิจารณาแล้ว ขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แจ้งสถานศึกษาในสังกัด ให้ดำเนินการตามแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการขอใช้อาคารสถานที่ของบุคคลหรือหน่วยงานภายนอก เพื่อแสดงกิจกรรม การแสดงออกทางการเมือง การปราศัย หรือหาเสียงเลือกตั้งในการเลือกตั้งต่างๆ ดังนี้ 1. การใช้อาคารสถานที่ของสถานศึกษาในการแสดงกิจกรรม การแสดงออกทางการเมือง การปราศัย หรือหาเสียงเลือกตั้ง ต้องไม่มีลักษณะเป็นการขัดต่อความมั่นคง หรือกระทบต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หรือขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หรืออาจก่อให้เกิดความแตกแยก เกลียดชังในสังคม ทั้งนี้การใช้อาคารสถานที่ของสถานศึกษาจะต้องเป็นไปตามแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้อาคารสถานที่ของสถานศึกษา 2. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาสามารถพิจารณาอนุญาตให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งใช้สถานศึกษาเป็นสถานที่เปิดเวทีปราศัยหรือหาเสียงได้ แต่การดำเนินการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาต้องดำเนินการด้วยความเป็นกลาง โดยให้ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองมีโอกาสเท่าเทียมกัน รวมทั้งต้องระมัดระวังมิให้มีกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมาย กระทำการใดๆ เพื่อเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองตามมาตรา 78 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2561